สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำป้าอ้วนจ้าพี่น้อง นึ่งปลานิลจ้าพี่น้องนึ่งปลานิลใหญ่ ผักเขาก็มีหนึ่ง ผักบุ้งผักกวางตุ้งผักกาดจ้อนนะแล้วก็ดอกแคพี่น้องมะเขือพวง หอมแดง แจ่วปลาร้าพี่น้องแจ่วปลาร้าป้าอ้วน แจ่วพริกดิบป้าอ้วนขั่วพริกขั่วหอมขั่วไข่ไอ้ เทียม ก่อนจะกินก็ฝากพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าอ้วนนะเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้นะจ๊ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามากดติดตามแล้วก็พี่น้องเพื่อนเก่าด้วยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนเสมอมา มาพี่น้องมากินข้าวนำกันหิวเราอย่าเว้าดู <laughs> อย่าเว้าดูอย่าเว้าดูมามาพี่น้อง แจ่วแจ่ว อืม มื้อแล้วเด้อพี่น้อง ปลานี่ป้าอ้วนก็เอียบใส่ กระเทียม อืม กินคำแรกก็เจอก้างเลย คลิปกินนี่บ่ค่อยพี่นี่นะพี่น้องป้าอ้วนบ่ค่อยกิน ผักบุ้ง กระเทียมกับตะไคร้ว่าบ่ทันได้แล้ว
กลับมาตั้งแต่เมื่อวานวัน วันก่อน รถอยู่แบบนี้
เอียบแต่ รสดีหน่อยนึงพี่น้องแล้วก็เกลือหน่อยนึง นัวดีดี โอ้เห็ดก็มีตัวนี้ลืมเห็ดอยู่ทั้งล่าง ซื้อเห็ดมาแพ็คนึงไปได้ละมันอยู่ทั้งใต้พี่น้อง เห็ดออรินจิ ออรินจิขาว ออรินจิขาวหนึ่งใส่ เมนูเพื่อสุขภาพพี่น้อง หอมแดงเลยป้าอ้วนออกมา ประดับซื่อๆเลยพี่น้อง แต่สิว่าเอาคือบ่กินเอามาให้หยังสิว่าล่ะ แซ่บพี่น้อง คนอ้วนกินหยังก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับเกลือก็แซ่บ ทอดมันหัวปีมันเต็มโต๊ะไหมพี่น้อง ไปใส่ ทอดมันหัวปี ป้าอ้วนทอดเมื่อวานแฟนป้าอ้วนมากมากเมนูนี่ แต่เห็นหัวปีแล้วเพิ่น บอกว่าทอดมันกินแน่ มันเต็มโต๊ะ คนไทยเรากินกับข้าวไทย ป้าอ้วนก็ได้แฟนคนไทยเนี่ยคนราชบุรีพี่น้อง โอ้ยแก้วเผ็ดด้วยพี่น้อง อืม บักแข้งพี่น้อง อืม มันเป็นน้ำแซ่บๆผักอะไร ผักกาดจ้อนพี่น้อง ม่วนครับยังไง ป้าอ้วนก็เอามาวานอยู่เลยผักกาดจ้อน มันขึ้นกันบางงาม ขึ้นบ่เต็มที่ อืม แซ่บพี่น้อง ปลามันสดไหม โอ้แต่แจ่วเผ็ดไปหน่อย บักพริกใส่เบิดเลย ไข่ ตะไคร้หางตะไคร้ไปอ้วนเอาห้องก้น หวด ดอกแค่ ผักมันจะผักอืมเนื้อหมักๆพี่น้องเอ้ย ดอกแค่ เออป้าอ้วนได้ดอกแค่หน้ามาดอกนึงมันหล่น <laughs> เก็บมาอยู่ใส่บุ บ่เห็น เผ็ดพี่น้อง บ่ได้ซื้อพริกหยวกมาใส่ เจ้าของกินบ่เผ็ดปานใดก็ได้ อยากกินหนึ่งปลานี่นะพี่น้อง หนึ่งปลากระแยงนะ เอียบดีๆเนาะ หนึ่งปลากระแยงแซ่บเด้อพี่น้อง กลางบ่ค่อยมีหรอก แซ่บ ปลากระแยงปลากด อืมอ่อนซ้อนผักบุ้ง กำละห้าบาทกำบักใหญ่นึงพี่น้อง ป้าอ้วนซื้อมาสองกำ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน เป็นพี่น้องไปหาใส่หม้องใส่ รอบเนาะพี่น้องเนาะ ปลาสดๆมันแซ่บเด้อพี่น้องมาเฮ็ดกิน อยู่นี่บ่ได้แล้วบ่ได้ บ่มีหม่องไปหากินแล้วพี่น้อง แฟนป้าอ้วนเราหากินบ่เป็น คนไทยเนาะ ก็เป็นน้ำผู้ลางคนคือเก่าหรอวะ ใส่แหใส่ด่างเราเฮ็ดบ่เป็นหรอก วางแห มีแต่ไปวานเอาอยู่ตลาด โอ้ยท้องมันนัวนัวพี่น้อง ป้าอ้วนยัดเครื่องยัดกระเทียมยัดตะไคร้เข้าไปนัวหอม เห็ดมันอยู่หม่องนี้พี่น้องเห็ดก็อยู่นี่ เห็ดออเรนจีขาว อืม สุดใจ สุดใจผัก กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ทั้งหิวข้าวทั้งแซ่บหลาย เก้าโมงกว่าแปดโมงกว่าหรอ ถ้าป้าอ้วนฉีดยาเบาหวานแล้วมันสั่นพี่น้อง กินข้าวสวยแล้วมันสั่น หิว ไปใดมาใดนำเขาบ่ได้หรอกพี่น้อง ป้าอ้วนกินข้าวเป็นเวลานะ ไปรถไปลากอ่ะมันก็บ่สะดวกนะ ถ้าไปรถเจ้าของใครอยู่ จอดกินยามใดก็ได้ อืมม่วนใจพี่น้องเอ้ยผัก ผักบุ้ง หอมแดงกับแพงนะพี่น้อง โลละแปดสิบ อืม อยากเอาข้าวเหนียวมาคุยเนาะพี่น้องเนาะ คุยแก้วไหม ใช้ปลาแดกเป็นตัว เปรี้ยว มันสิโดนก็นี่ป้าอ้วนอิ่มแล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ฝากกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้นะเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ โอ้ย